วันนี้นะคะพามาดิสนีย์แลนด์เสียงดังมาก นั่ง JR มาลงสถานีไมฮามะ ซึ่งครั้งนี้นะคะฝ้ายจะมาดิสนีย์ซีนะ ก็คือเป็นการมาครั้งที่ 3 แล้ว ไม่เคยไปดิสนีย์แลนด์เลย ครั้งหน้าก็กะว่าจะไปดิสนีย์แลนด์บ้างแต่ว่ามันก็ยังติดใจดิสนีย์ซีอยู่ดี เดี๋ยวยังไงนะคะ เรามาแวะเติมพลังกันก่อนนะ เพราะว่าของขายข้างในเนี่ย ราคาค่อนข้างรุนแรง มาพูดเรื่องตั๋วกันบ้างดีกว่านะคะ ตั๋วฝ้ายอ่ะซื้อมาจากในฮิสนะคะ ก็คือซื้อที่ไทยเลยฝ้ายก็ไปซื้อที่เคาน์เตอร์นะคะ มีที่ MRT จตุจักรนะคะ ซื้อมาในราคา 2,200 บาทนะคะ เขาก็จะมีให้เลือก 2 แบบแบบ book วันกับไม่ book วัน 2 อย่างเงี้ยคือราคาเท่ากันหมดเลยนะ คือถ้า book วันเนี่ยเราก็จะได้วันที่เข้าแบบชัวร์ได้เข้าแน่นอน แต่ว่าถ้าแบบสภาพฝนฟ้าอากาศแบบไม่เต็มใจก็ช่วยไม่ได้ แต่ถ้าสมมติว่าซื้อแบบไม่ book วันนะคะ อันนี้ก็คือจะไม่การันตีว่าแบบเอ้ยวันนี้คนจะเต็มหรือเปล่าหรืออะไรอย่างนี้ แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยเต็มนะ แล้วก็ไปตัดสินใจเอาดูว่าจะเอาแบบไหนนะ แต่พอเรามาถึงแล้วนะคะ เราก็จะต้องนั่งดิสนีย์รีสอร์ทไลน์เข้าไปอีกนะ ค่าตั๋วนะคะก็ประมาณ 260 เยนนะคะลงจากสถานีมาแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังเดินเข้าไปในดิสนีย์เนาะ หน้าตาตั๋วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เราก็สามารถสแกนตรงนี้เข้าดิสนีย์ได้เลยนะ หรือใครอยากจะมาซื้อตั๋วข้างหน้าสวนสนุกก็ได้นะคะ แต่ว่าอันนี้ฝ้ายไม่ทราบเหมือนกันว่าเท่าไหร่ เพราะปกติอาจจะซื้อติดมาไว้ตลอด ถึงแล้วนะคะ ใครที่มาหน้าหนาวนะคะ ก็แนะนำให้ใส่เสื้อผ้าหนาๆนิดนึง เพราะว่าลมมันค่อนข้างแรงเนาะ มันติดกับทะเล เดี๋ยวยังไงนะคะ เราจะไปซื้ออ c เซสซอรี่ใส่หัวกันก่อนนะ เพราะว่าถ้าเราไม่ใส่หัวอะไรอย่างเงี้ย เหมือนเราจะมาไม่ถึง คือหาเรื่องเสียตังค์ พวกร้านขายอ c เซสซอรี่ขายของ souvenir ทั้งหลายนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าจะหาไม่เจอรีบเข้าตั้งแต่แรกนะ ไม่ต้องกลัวเลย เพราะว่ามันจะอยู่ทุกที่ทุกซอกทุกมุมในดิสนีย์ คือให้เราเสียตังค์ให้ได้อะไรประมาณเนี้ยสามารถลองใส่ได้นะว่าอยากลองตัวอะไร เฮ้ย ตัวนี้น่ารักไหม
ก็เข้าสีเสื้อดีนะ
ตอนนี้นะคะ ได้อ c เซสซอรี่มาแล้ว เราก็แบบสบายใจ คือคิดชุดมาแล้ว แล้วก็มีน้องพวงกุญแจแบบน่ารักน่ารักด้วยนะ เครื่องเล่นอันนี้นะคะ แนะนำเลยสนุกมากๆ เราจะไม่ spoil แล้วกันแต่อยากให้ทุกคนมาลองเองนะคะ เป็นบ้านตึก ผีสิง โซนนี้นะคะจะเป็นโซน Toy Story นะ อย่างเมื่อกี้นะคะที่ฝ้ายไป ตึกผีเมื่อกี้นะ ก็คือคนเยอะมากแล้วก็ไปกด Fast Pass ไว้ก่อนนะคะ1ใบต่อคนนะคะ หน้าตาของบัตร Fast Pass ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะแล้วก็จะมีตู้ให้กดข้างๆเครื่องเล่นนะ ที่เราจะไปเล่น บัตร Fast Pass เนี่ยพอถึงเวลาเราก็สามารถเข้าเล่นได้เลย โดยที่แบบว่าไม่ต้องต่อคิวนะคะ ก็ไปคิวเฉพาะ Fast Pass เท่านั้นนะคะหนาวๆแบบนี้เราก็ต้องแวะกินไอศครีม
เธอเอาปะ
หอยอร่อยจำได้
Sea salt ice cream one
อันนี้อร่อย
เธอเอาอันนี้ปะ
เธอชอบอันนี้ใช่ไหม
and one tiramisu.
ใครที่ชอบกินไอติมนะคะ แนะนำอันนี้ เป็น sea salt นะคะ มันจะเป็นรูปเปลือกหอย ไอติมวานิลากับมีซอสสตรอเบอรี่อยู่ข้างใน อันนี้นะคะก็เป็นเครื่องเล่นเหมือนกัน จะบอกว่าอันนี้สนุกมาก คือแถวยาวฮิตพอๆกับตึกผีสิงนะ นี่นะคะเป็นน่องไก่อบลมควัน คือควรจะมากินนะ อันนี้น่องละ800 เยนนะคะ อร่อยมาก แล้วคือน่องใหญ่มาก กินกันได้2คน ถ้าแฟนคุณกินไม่จุก็กินกันได้2คน การกด Fast Tag มันไม่ได้กดแบบติดต่อกันได้เลย สมมติกดเครื่องเล่นนี้แล้วก็ไปกดเครื่องเล่นนั้นคือไม่ได้นะ มันจะต้องทิ้งระยะเวลา คือมันจะบอกเราว่าประมาณกี่ชั่วโมงถึงจะกดใหม่ได้อีกใบหนึ่ง เพราะฉะนั้นเท่ากับว่าฝ้ายไปกด Fast Tag ของตึกผีสิงมาแล้ว ตอนนี้ก็ยังกดอะไรไม่ได้จนกว่าจะเที่ยง เมื่อกี้นะคะฝ้ายไปเล่นอันนี้มาแล้วที่มันตีลังกานะคะ ก็สนุกดีนะแบบเสียวๆ แต่ว่ามันก็แบบไม่ได้เสียวมากเวอร์ ที่ดิสนีย์นะคะเขาก็จะแบ่งโซนไว้ ก็จะมีโซน mermaid โซนอลาดิน โซนอะไรอีกว่าหลายโซนนะ นี่เขาก็มารอถ่ายรูปกันนะคะ ต่อคิว ช็อปอาลาดินนะคะ เขาก็จะเป็นของที่แบบ เนี่ย มีพวกแบบตุ๊กตาจากอาลาดินนะ ต่างหูคือน่ารักมากเลยอ่ะ เป็นรูปแบบมิกกี้เมาส์ หลังจากที่เล่นเครื่องเล่นมาสักแป๊บหนึ่งนะคะ ก็เกิดอาการหิว แล้วก็หอมป๊อปคอร์น ก็เลยมาต่อแถวซื้อป๊อปคอร์นกัน ซึ่งป๊อปคอร์นที่เนี่ยมันมีหลายรสนะ อย่างฝ้ายเดินมาแถวอาลาดินเนี่ย มันจะเป็นรส แกงกะหรี่นะคะ ป๊อปคอร์นนะคะ แต่ละที่เขาก็จะไม่เหมือนกันนะ และแต่ละจุด อย่างจุดเนี้ยก็จะเป็นเนี่ย ตัวมิกกี้เมาส์เป็นเรืออย่างนี้นะคะ ตอนนี้เราเข้าสู่เมือง mermaid แล้วนะคะ ใครเป็นสาวกแอเรียลก็จะต้องแวะมานะ อันนี้มันฟินมากจริงๆ อันนี้แวะมาสั่งใน Mermaid กินนะคะ เพราะว่าหิวมาก ก็จะเป็นซุปนะคะ อันนี้เป็นซุปกับเป็นกุ้งทอดค่ะเป็น shop ของ mermaid เขาก็จะเข้าไปในปากปลาวาฬนะ ก็จะมีพวกตุ๊กตา mermaid ขาย ใครที่ชอบพวกแอเรียล mermaid นะคะ ก็มาดูได้ที่นี่นะ ต่างหูอันนี้ก็น่ารักนะคะ ก็ราคาประมาณ 1,600 เยน ก็ประมาณ 300-400 บาท 400-500 ประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นร้านค้าเหมือนกันนะคะ ตอนนี้เราก็ต่อคิวตึกบ้านผีมาสักแป๊บหนึ่งแล้วนะ แล้วก็ นานอยู่เหมือนกันเนาะ100 นาทีอะที่เราดูชาร์ตข้างหน้านะ นี่ก็ต่อมาประมาณครึ่งเกือบชั่วโมงแล้ว ก็ครึ่งทางแล้วก็จะได้เล่น <laughs> อันนี้มันก็สนุกจริงๆนะ เราก็มาซ้ำกันหลายรอบมากแล้ว แล้วก็เดี๋ยวออกไปอันนี้ก็จะไปเล่นซ้ำอันเดิมนี่แหละที่กด fast track ไว้นะคะ ก็เหมือนได้เล่น2รอบเนาะที่เมื่อกี้ไปเล่นตึกมาแล้ว สนุกมาก นี่เล่นติดกัน2รอบค่ะ ใครที่ชอบความแบบเสียวๆวืดๆก็ต้องเล่นหน่อยนะ recommend เลยนะ อันนี้ต้องมาเล่นให้ได้ นี่มาเป็นแก๊งน่ารัก พาเลทที่นี่นะคะ จะเริ่มประมาณ2 ทุ่มนะ เขาก็จะเล่นบริเวณกลางน้ำตรงนี้เลย ที่ฝ้ายเคยมาดูนะคะ ก็ถ้าใครอยากชมความสวยก็อยากให้มาเห็นด้วยตาตัวเองนะใครที่แบบว่าชอบดิสนีย์ชอบอะไรอย่างเงี้ยก็คือห้ามพลาดพาเลทจริงๆ แต่ว่าวันนี้ฝ้ายจะต้องกลับก่อนเพราะว่ามีธุระก็อาจจะแบบไม่ได้เก็บภาพมาฝากนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ 1 วันกับดิสนีย์ซีนะคะ ที่ฝ้ายมาถามว่าคุ้มไหมก็คุ้มอยู่แล้วเนาะที่สนใจก็ อยากให้มาสักครั้งหนึ่งในชีวิตนะคะ มัน happy มากๆจริงๆแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็อย่าลืมเผื่อเวลาออกกันนะคะ เพราะว่าขาออกเนี่ยคนจะออกเยอะมาก นี่เราก็แอบออกไวนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราจะไปหาอะไรกินต่อ <laughs> เพราะอีกไม่กี่วันเราจะกลับแล้ว ถ้าใครอยากดูคลิป vlog อื่นๆในญี่ปุ่นนะคะ เดี๋ยวฝ้ายจะแปะลิงก์ไว้ให้อีกนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ บ๊ายบาย